สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับตาแบ่งยายรำฟาร์มจ้า มื้อนี้ยายรำพามาหาหน่อไม้ค่ะ หาซอยยายรำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง หน่อนี่งอบ่ยาย
งอ
นี่เด้ยาย นางดินบ่นี่ บ่เห็นปลาย เห็นแต่โคน โอ้ งามอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นขึ้นบ่ได้ อ่อนอยู่เด้จ้า ปลายเพิ่นเลยบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ไปก่อต่อไปเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย หน่อนี่หน่อใหญ่ค่ะ ป๊าด กอเดียวค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลย หน่อนี่เอาได้อยู่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ใหญ่ขนาดเลยค่ะ หลายพร้อม จักหน่อละยาย หกหน่อ เจ็ดหน่อ หก <laughs> นับผิด หน่อนี่งามแท้ สามหน่อเลยค่ะ กอเดียว ป๊าด หลายหน่อ กอนี้นะจ้ะ คนบ่เห็น พี่น้อง กอเดียวค่ะ โอ้ หน่อใหญ่เพิ่นเอาไปแล้วจ้า เหลือหน่อสั้นๆ
อันนั้นมันเหี่ยวบ่เอา
มันนี่เอาบ่ได้บ่ สามหน่อจ้า เกาะนี้มีหลายหน่ออยู่ หน่อกลจ้า หน่อนั่นบ่เอาเด้อค่ะ เอาสองหน่อพอ ปลาตัวเดียว
เดี๋ยว หน่อนางดิน
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่จ้าหน่อไม้ที่ยายรำหาได้มื้อนี้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้เป็นกำลังใจให้ยายรำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ